มาครับสนามที่สี่ครับกับรายการ Isuzu Race Spirit ครับ สองพันยี่สิบสี่ ครับในรุ่นของ เทอร์โบปาก ซี ซี มินครับ พร้อมขึ้นชั่งน้ำหนักครับตรวจสภาพ
คันแรกเทอร์โบครับกับสี่ครับสองนะครับขยับรถเข้ามาได้เลยนะครับ ถึงก็ต้องขาย
ในการ qualify หนึ่งจุดเก้าปากซีซีมิน
เราจะเอาแปดคันที่ดีที่สุดครับไป เจอกันสนามสุดท้ายครับปี
คันแรกครับ
ต้องอะไร
หน้าเลย
นี้จากโลดอะไหล่ซิ่งครับ
กุมภาพันธ์นะครับเราจะเจอเลยครับตัดสินครับเขาเรียกว่าสนามตัดสินไม่มี qualify แล้ว
คันที่สองนี่เป็นเก่งการยางนครศรีธรรมราชครับปู่
ใช่ใช่
มีแต่
ช่างวัด
ก็เราก็
บอลเส้นกัน
ชลบุรีครับ
ก็ qualify ไปเอ็น
ล้วนๆเลย อ๋อ
ยังอยู่ใช่
สามพันโปรเริ่ม
ทางด้านแท็ก สี่เป็นสุริยาอยู่เย็นครับ ทีแท็กทีมอาเหล่าออก
qualify run แรกครับ
ครับ
หนึ่งหกห้าเก้าครับหนึ่งหกสี่สาม ช่างวัดกับโลดอะไหล่ซิ่งครับช่างวัดเท่าไหร่ครับ ช่างวัดสิบเอ็ดเจ็ดสี่เก้าครับสิบเอ็ดห้าหนึ่งเก้าโลดครับ
สิบเอ็ดจุดเจ็ดสี่เก้าครับกับสิบเอ็ดจุดห้าหนึ่งเก้าครับ
ร้อยเก้าสิบร้อยเก้าสิบเอ็ดครับ
เอาเลยครับ
อันนี้จากพีทีแซด
คู่ที่สองครับจะเป็น
ครับ
เอเป็นหน้าหนึ่งหนึ่งสามครับพี่
สามนะครับสามนี่รัฐพงศ์ครับมนพพันธ์ครับทีแซดเลสซิ่งช็อปครับตั้ม
จากแปดนะเป็นเมมากนี้นะครับก่อนแล้วไปครับแล้วเข้า
ต่อ
ทองนะครับ จากพรประพันธ์
qualify คู่ที่สองครับ
เป็นกับเป็นสีอาตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูคู่นี้กันครับ เป็นเอเป็น
หนึ่งหกหนึ่งสองครับ บี เอ หนึ่งหกสามศูนย์ครับช่างพีครับ
และดูคู่นี้ครับจะบันทึกเวลาอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดสามห้าแปดครับแท็กบีครับ
สิบเอ็ดสามห้าแปดครับ
มา
สิบเอ็ดห้าเก้าศูนย์ครับ
พีที แซดสิบเอ็ดห้าเก้าสี่ครับ
มาเป็นอันดับหนึ่งครับ
อ่าตอนนี้ปิด
ร้อยเก้าสองร้อยเก้าสิบสี่ครับ
ทำเวลามาเป็นอันดับหนึ่งนะ
วันนี้แบ็กมานาครับมอสพัทยาครับ
แต่ผมต้องดีนะ รู้สึกว่าแข่งนะ
หนึ่งหกสามห้าครับ run แรกครับการ qualify ครับ ในรุ่นของสี่สิบสี่มิลครับ
และดูเวลาครับแบงค์บ้านนาครับ
เป็นไงพี่
สิบเอ็ดสี่ห้าสี่ครับ
สิบเอ็ดสี่
สิบเอ็ดสี่ห้าสี่ครับ
สี่ครับ
ใช่ครับแต่รู้สึกว่าผมพูดได้
ร้อยเก้าสิบสามครับ
หกสาม
อันนี้ครับแบงค์ทองสามครับ
ว่า
อันนี้เป็นหมายเลขหนึ่งศูนย์เก้าครับ
ไม่ใช่
ส่วนมานพมานพอยู่ที่มานพจุดห้าประมาณนั้นครับ
หนึ่งเจอแปด สองเจอเจ็ด
ครับ
ครับแล้วก็สามเจอในห้อง control นะครับเก็บเตรียมตัวไว้นะครับ เวลาก็
ดูครับ
หนึ่งห้าเจ็ดสองครับ แบงค์ของสาม หนึ่งห้าเก้าสองครับ
เอาแล้ว
แบงค์บ้านนา
ห้าเก้า
มาดูครับสี่ร้อยสองเท่าไหร่ครับ
สี่กันคู่ สี่กันคู่
สิบเอ็ดหนึ่งสี่หนึ่งครับ
โอ้
แบงค์ของสามครับสิบเอ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง
เฮ้ยหกเก้าเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเลย
ร้อยเก้า
อ้าวยังไงเวลา
ร้อยเก้าสิบเก้า ร้อยเก้าสิบสี่
สิบเอ็ดจุดหนึ่งกับสิบเอ็ดจุดสองครับ
สิบเอ็ดสองศูนย์สี่ครับแบงค์บ้านนา
รอบแน่
เข้ารอบอยู่แล้วครับอยู่
อ่ะคันนี้คันน่าจะเป็นคันสุดท้ายครับพี่พันธ์ได้หรืออีกคันหนึ่งนะสองคันรัดครับเรียนโตเต็งนะ รับวงนะเรียนตก นะ
อันนี้ครับจากเบียร์กาล่าครับ
อย่าง
ส่วนในแท็ก A ครับ นับอะไรซิ่งอยุธยาครับ
จะต้องเหลืออีกสองคัน ในรันแรก เหลือเบียร์กาลาดกับ
รู้จักเหลือพันหนึ่งยังได้นะครับ
ไม่ได้ไม่ผมเหลือขาแต่งานเข้าบ้าน ใครไม่เรา หรือจุดเรียกอะไร
แชมป์แชมป์แชมป์ ไม่ถ้าถ้าสามสาม
แชมป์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 ก็เดิน
บ้าบอ
หนึ่งหกสองห้า หนึ่งหกศูนย์เก้าครับ
โอ้ยมาแล้ว
สิบเอ็ดหนึ่งหกเจ็ดเบียร์กาลาครับสิบเอ็ดร้อยเก้าสิบหก
ความเร็วแม่งจะสองร้อยอยู่แล้วพี่พัน
ร้อยเก้าสิบแปด
สิบเอ็ดสองหกศูนย์ครับ
สิบเอ็ดสองหกศูนย์ครับนับครับ
เข้ารอบแน่แน่
โอ้ลำดับหนึ่งสองสามสี่แข่งวิ่งสิบเอ็ดหนึ่งแต่ตอนนี้วิ่งสิบเอ็ดหนึ่ง
อันนี้ครับจากอูเอแม่กองครับ
สองพัน
อ่า
สองไปสี่สองพัน
อันนี้ครับอู่ช่างวัดครับ
สิบเอ็ดสามที่ว่าดีเลย
จากช่างวัดนะ
ตัวนะครับ
ก็เก่งกันอย่างแรก
กองผลิตภัณฑ์เบต้าจิวท่อซิ่งครับ
ครับผม อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ต้องเอาครับเพื่อ
หนึ่งหกห้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสามครับ
ว่ารอดกลางไปเป็นยังไง
สิบเอ็ดสี่หกหนึ่งครับ
มองไม่เห็นเลย
สิบเอ็ดสี่หกหนึ่งกับสิบเอ็ดหกสี่เจ็ดครับ
สิบเอ็ดหกสี่เจ็ดครับ ร้อยเก้าสามร้อยเก้าสิบ
เหลาครับเหลา
เดี๋ยวเรียกเรา
มาต่อกันเลยครับกับการ qualify run ที่สองครับถ้าใครพอใจเวลาใน run แรกก็ไม่สะไม่ต้องวิ่งก็ได้นะครับ
กีฬาเลย แว่นนะว่ากีฬาวอลเลย์บอล
run ที่สอง
ครับ
เอาแว่น
อ่าจะวิ่งคู่กับธีรพงษ์สายทองครับ
แต่ถ้า มีคันอื่นวิ่งเวลาดีกว่าก็น่าจะต้องวิ่งครับ
เดี๋ยวสายทองเป็นทางด้าน จากทีมงานทีซี
พักพักมาปีนะ
ง่ายๆว่ะเชื่อขนมกินได้เลยอ่ะ
หนึ่งหกสี่หกหนึ่งหกแปดห้าครับโอ้ช่างพีว่าวครับ รันสองว่าวไปแล้ว
คันแรกน่าจะดีกว่า
ดูเหล่าครับเป็นไงครับ
อาเหลาโหลดสิบเอ็ดสี่สี่เจ็ดครับสิบเอ็ดสี่สี่เจ็ดครับ
รอดมาสิบเอ็ดสี่เนี่ยน่าจะผ่านแน่ๆครับโอ้ดีใจครับโลดดีใจครับ
ยังไม่ชนะครับใช่ไหมครับแต่น่าจะผ่านเข้ารอบนะครับรอด
ร้อยเก้าสิบห้า
ในมือนี่มีปากกา มีเต็มมือเลยครับจดสถิติทุกคันได้หมดครับ
นี่ นะ
รถที่เหลือได้รอสักครู่นะครับว่าจะวิ่งต่อไหม
ที่ร่วมทำการแข่งขันในรุ่น
วิ่งทุกรอบทุกรันต้องกลับมาชั่งน้ำหนักนะครับ
หนึ่งจุดเก้าโปร สามพันโปร
มาต่อกันรันที่สองครับ
แล้วนะครับ ต้องคนนะครับลูกตัวเองนะครับต้องคนนะครับ น้ำเงิน
ต่อเลยครับกับรันที่สองครับ หนึ่งหกแปดศูนย์ครับ เบาคันเร่งไปแล้ว ขายเบอร์ครับหนึ่งหกแปดศูนย์
เลยครับ
สิบเอ็ดห้าแปดสี่ครับ
เลยครับ
ว่าท้ายแรก
นี่ครับอูเอแม่กองครับ
ดูคันต่อไปคันต่อไปครับครับอูเอแม่กองผลิตภัณฑ์เบต้าที่
จากเนี่ย
ดูครับรันที่สองครับกับเอแม่กลองครับ
เท่าไหร่แค่นั้นแหละ
ผลิตภัณฑ์เบต้าครับจิวท่อซิ่งครับ
ดูนี่ครับวิชิตอนันต์การ
โอ้ยหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดครับ มาดูเขาจะได้ดีเวลาจะดีกว่าสิบเอ็ดสามไหม
ชิวๆไปเลยครับ
ยกไปแล้วครับยกไปแล้ว สิบสองสามสองสอง
ยาว
อันนี้ครับเอ็มห้าหกครับ
ครับเอหนึ่งศูนย์หกครับดูครับ
ไม่วิ่งแล้ว
ดีครับ มาดูครับตอนนี้เลยแบงค์มองแบงค์มองสามเพราะว่าวิ่งเป็นหนึ่งทั้งคู่
ใช่ ใช่
ห่างกันที่สองจุดหลังเนี่ยแหละครับ
จุดหลัง
หนึ่งหกศูนย์เก้าครับ
มาดูรอบนี้ครับดูเขาเลยวิ่งเท่าไหร่โดดไม่โดด
สิบเอ็ดหนึ่งเก้าห้าสิบเอ็ดหนึ่งเก้า
เอ็ดหนึ่งเก้าห้าครับ
เก้าเก้าเก้าห้า
ห้า
เก้าห้าครับเก้าห้าครับ
ร้อยเก้าสิบเก้าครับ
เอาเลยครับวิ่งไหม
สรุปสรุปแบงค์มองสามวิ่งไหมครับสรุป
วิ่ง
สองสามไม่วิ่งครับรอ
เลยครับ
รัน